ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดหัวใจ ไอ จี นะครับผมก็กดนั่นเองนะครับผม อ่ะ ขั้นตอนแรกทุกคนมาหน้าเว็บไซต์ของ LIKE-KM เลยนะครับผมก็ได้ผมการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ละกันนะครับผมอ่ะก็เป็นบริการโซเชียลมีเดียตั้งแต่ สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับผมอ่ะ ใครที่เข้ามาเลยยังไม่สมาชิกกดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับผมไปกรอกชื่องานอีเมลรหัสผ่าน กติใช้โปรแกรมอัตโนมัติแล้วก็สมัครได้เลยนะครับผม มาเข้าสู่หน้าเว็บไซต์หน้าตาเว็บไซต์ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้ทุกคนเลือกไปที่บริการทั้งได้เลยนะ กดไปที่ ไอ จี ตรงนี้ได้เลยนะครับหรือว่าใครใช้บริการอื่นก็สามารถใช้ได้เลยนะครับผม อ่าหมวดหมู่ตรงนี้ให้ทุกคนเลือกไปที่ถูกใจตรงนี้ได้เลยนะครับผม บริการตรงนี้ก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับผมใช้ส่วนของแรกเลยละกันนะครับผมอ่ะตอนที่บ้านตรงนี้อ่านทุกครั้งก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับผมส่งลิงก์ตรงนี้ให้เพื่อนไหมหน้า ไอ จี ของเพื่อนเลยนะครับผมนำลิงก์เรื่องการปั๊มได้เลยนะครับหรือรูปเรื่องการปั๊มได้เลยนะครับทำการ รูปนี้ละกันนะครับผมนี่เลยนะตอนนี้ก็มีศูนย์หัวใจนะครับผมโพสต์มาแปดนาทีนะครับผม ลิงก์ใส่นี้ได้เลยนะครับอ่าอย่าลืมปรับเป็นปรับหน้า ไอ จี เป็นสาธารณะด้วยนะครับผมห้ามปรับเป็นส่วนตัวนะครับผมไม่งั้นระบบจะไม่สามารถดำเนินการได้นะ ก็อย่าลืมปรับกันด้วยนะครับผมเลือกปริมาณในการปั๊มวันนี้ปั๊มในส่วนของสองร้อยหัวใจนะครับผมสองร้อยหัวใจราคาอยู่ที่หนึ่งบาทนะครับผมก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะก็ทำการกดสั่งซื้อไปได้เลยนะครับผม อ่าเมื่อกดสั่งซื้อเสร็จแล้วระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมจะประมาณนี้เลยนะ อ่ะก็สามารถกดดูประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับ สามารถเช็คสถานะรายการที่สั่งซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับตอนนี้รอดำเนินการอยู่นะครับนี้เลยนะ อ่ะส่วนใครที่ยังไม่มีเครดิตก็กดคำว่าเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับมีสองทางเลือกเติมนะครับมีซองปาวเล็ตแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารเลยนะครับผม ส่วนบริการทั้งหมดตรงนี้ก็สามารถเลือก เช็คเรทราคาขั้นต่ำสูงสุดได้เลยนะครับผมนี้เลยนะ อ่ะหรือว่าจะกดดูรายละเอียดตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผมนี้เลยนะครับผม อ่ะส่วนติดต่อแอดมินตรงนี้นะครับผมก็ถ้าใครเกิดปัญหาก็สามารถแจ้งติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับติ๊กไปหัวเรื่องที่เราต้องการจะแจ้งนะครับอย่างเช่น ส่วนลดหรือว่าแจ้งปัญหาบั๊กหรือว่าคำขอหรือว่าอื่นๆนะครับผมนี้เลยนะประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ไปดูที่หน้า TikTok ของเอ้ยหน้า ไอ จี ของเรากันเลยดีกว่านะครับผมก็ได้เหมือนกันกดรีดูนะครับผมมาเริ่มกันเลยเรื่อง อ่านนี่เลยนะครับผมขึ้นแล้วนะครับผมนี่เลยนะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะอ่ะก็ขึ้นไวมากๆเลยนะครับผมใครอยากใช้บริการแบบนี้ก็ได้ผมการทิ้งลิงก์เว็บไซต์นี้ไว้ใต้ description นั่นละกันนะครับผมอ่ะ ใครที่ชอบก็เลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ